เปลี่ยนมุมพักผ่อนให้เป็นมุมสุขภาพ พบกับ Future Living โซฟาอเนกประสงค์เพื่อสุขภาพรุ่น Premier ที่ปรับนอนได้ถึง 3 ระดับ เพื่อความสบายที่คุณปรับได้ตามใจ ไม่ว่าคุณจะนั่งหรือนอน โซฟานี้จะช่วยให้คุณรู้สึกผ่อนคลายและสบายยิ่งขึ้น ด้วยการออกแบบที่ทันสมัยและวัสดุคุณภาพสูง โครงสร้างแข็งแรงรองรับน้ำหนักได้ถึง 200 กิโลกรัม รายละเอียดสินค้า ปรับนอนได้ 3 ระดับสำหรับนั่งและนอนสบายๆ ปลอกโซฟามีให้เลือกทั้งผ้าลินินและหนัง PU ที่กันน้ำและระบายอากาศดี โครงสร้างแข็งแรง ผลิตจากไม้แท้และเหล็ก ขาพร้อมฟองน้ำเกรดพรีเมียม ขนาดกว้าง 65 คูณยาว 170-185 เซนติเมตร เบาะหนา 35 เซนติเมตร เติมเต็มมุมพักผ่อนของคุณด้วย Future Living โซฟาอเนกประสงค์เพื่อสุขภาพรุ่น Premier ไม่ว่าจะเป็นการพักผ่อนในบ้านหรือมุมโปรด โซฟารุ่นนี้คือคำตอบที่คุณคู่ควร สั่งซื้อวันนี้พร้อมรับสิทธิ์ทดลองสินค้าที่สาขาของร้านได้กว่า 20 สาขาทั่วประเทศ อย่ารอช้าสั่งเลย สวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านของ JobJive JobJive นั้นมีบทบาทในการเลือกสรรและแนะนำสินค้าที่น่าสนใจจากบนแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์เพื่อให้ทุกท่านได้พบกับของดีมีคุณภาพเราไม่ได้เป็นเจ้าของสินค้าเหล่านั้นแต่อย่างใด ลิงก์ที่เราให้ไว้ใต้วิดีโอหรือโพสต์เป็นเพียงช่องทางที่ทำให้ทุกท่านเข้าถึงสินค้าได้ง่ายขึ้น เราต้องขอโทษหากการนำเสนอของเราทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าเราเป็นเจ้าของหรือมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับสินค้าเหล่านั้น จากนี้ไปเราจะพยายามให้ข้อมูลที่ชัดเจนยิ่งขึ้นเกี่ยวกับวิธีการเลือกและแนะนำสินค้าให้กับท่าน ขอบคุณทุกความเข้าใจและการสนับสนุนจากทุกท่านหากมีข้อเสนอแนะหรือคำถามใดๆกรุณาติดต่อหรือคอมเมนต์มาหาเรา เรายินดีที่จะรับฟังและปรับปรุงเนื้อหาของเราเพื่อให้ดียิ่งขึ้นเสมอ ขอบคุณอีกครั้งจากใจ
หากไม่สามารถกดที่ลิงก์ได้ ให้ใช้การสแกนหรือแคปหน้าจอ QR Code นี้เพื่อสแกนและสั่งซื้อ